ค่ะ
วันพุธได้อะไรมา วันพุธในไพ่วิงวอนขอพรเทพเทวดา
อืม
เพราะนั่นคือชาววันพุธในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีการขอครับ การขอคือการขอทุกรูปแบบเลย
<clears throat>
ขอเอกสาร ขอสัญญา ขอให้คนช่วย หรือไม่ทั้งขอพรสายสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูกันเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนการรออนุมัติ รอผ่าน
อืม
รออะไรบางอย่าง รอให้มันสำเร็จ รอให้มันได้
อืม
รอให้มันผ่าน รอให้มันเข้าที่เข้าทาง หรือไม่ก็ต้องการยื่นขอนะครับ
อืม
ประมาณนี้
อืม
ถ้าเป็นเรื่องงานเหมาะกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องด้านการติดต่อเจรจา โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับโรงพยาบาล
อา
งานประกันนะครับ จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับตรงนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคดีเกี่ยวกับงานทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้หรือไม่ก็งานที่เกี่ยวกับเรื่องข้อบทกฎหมายก็เช่นเดียวกันประมาณนี้นะครับ
อืม อา
ตรงนี้ถ้าเป็นเรื่องเงินทองก็แน่นอนครับ คุณอาจจะได้เข้าไปเกี่ยวพันกับสถาบันการเงิน แบงก์ธนาคารการกู้ยืม
อืม
หรือสิ่งที่คุณรอเกี่ยวกับสถาบันการเงิน หรือไม่ก็รออะไรสักอย่างเนี่ยก็จะผ่าน หรือไม่ก็รอเวลารอว่าเอ๊ะไฟแนนซ์อนุมัติไหม
ค่ะ อืม
ซื้อบ้านจะผ่านไหม ซื้อรถจะผ่านไหมหรือไม่ก็เรื่องเกี่ยวกับด้านการยื่นขอวีซ่าพาสปอร์ตหรือไม่กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับด้านการขอเอกสารจะผ่านไหม
ค่ะ อืม
อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้เกิดขึ้น ประมาณนี้มีการซื้อขายของชิ้นใหญ่ก็ได้ประมาณนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะ ส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็เช่นเดียวกันครับ ช่วงนี้ดวงชะตาก็ต้องมีการขอกันแหละนะครับ ขอกับคนรัก
อืม
ขอเงินกับครอบครัว อะไรเงี้ยนะฮะ การวิงวอนขอพร หรือการทำบุญด้วยกันไปทำบุญด้วยกันเป็นกลุ่ม
อืม
ไปทำบุญกับคนในครอบครัว กินเจด้วยกันกับคนในครอบครัว นี่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในแง่ลบ คุณอาจจะมีเรื่องสุขภาพของคนในบ้าน อาจจะรวมตัวกันไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วย
อืม
หรือคนในบ้านคุณเนี่ยมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดี
อืม ค่ะ
ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่คือสำหรับชาววันพุธครับผมครับ
อา